สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะซองสุ่มกำไลกันนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะมีกำไลหน้ายิ้มกำไลผีเสื้อคู่ แล้วก็กำไลผีเสื้อคู่อีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะทุกคนก็จะเป็นตัว Secret นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ แกะตรงที่มันเป็นรอยตรงนี้เลยนะคะทุกคน เราก็จะมาเอากรรไกรตัดนะคะทุกคน เย้ทุกคน เราตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่หน้าตาซองก็จะประมาณนี้ คือเขาอยากได้ทุกหมดเลยอะทุกคนไม่มีอะไรที่แบบไม่อยากได้อยากได้หมดเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทออกมากันค่ะทุกคน เทออกมาเลย นี่โอ้ไม่ลงเอาให้อะหน้าตาซองก็จะประมาณนี้นะทุกคน เราก็จะเอาซองมันเก็บกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะซองสุ่มอันที่หนึ่งก่อนนะคะทุกคน เขาจะบอกว่าลุ้นกำไล Secret นะคะทุกคน ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะทุกคน เขาบอกว่าซองสุ่มกำไล Secret จะเป็นสีดำค่ะทุกคน ลุ้นมาก แกะเลยค่ะทุกคน เขาจะรีบออกมาแล้วนะคะทุกคน อุ้ยทุกคน เขาได้แบบไหนเนี่ยทุกคนคือสวยมากกำไล เขาได้แบบอันที่สองนะคะทุกคน อยากได้กำไลคู่แบบนี้อีกจัง เดี๋ยวเขาจะข้ามนะคะทุกคน ทุกคนมีซองสุ่มอยู่ทั้งหมด4อันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามมาแกะซองสุ่ม4อันที่4ก่อนนะคะทุกคนนี่ซองสุ่มกำไลเขาบอกว่าลุ้นตัว Secret นะคะทุกคน รอบนี้จะไม่ใช้กรรไกรนะคะทุกคน เราจะใช้มือเลย ฉีกเฮ้ยมันแปลกๆอะทุกคน เขาได้แบบนี้เลย เย้แบบคู่เลยค่ะทุกคน โคตรตึง มาเป็นคู่กันเลยค่ะทุกคนสวยน่ารักมากเลย เขาได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ซองสุ่มกำไลค่ะ อันที่เขาจะรีวิวแกะนะคะก็จะเป็นอันที่สองนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าลุ้นตัว Secret นะคะทุกคน Secret จะเป็นสีดำฉีกเลยกัน โอ้ทุกคนมันแปลกๆเลย ทุกคน เขาได้แบบหน้ายิ้มนะคะทุกคน อันที่เขาได้ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ซองสุ่มกำไลอันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ Secret เหมือนเขาไหมคะทุกคน นี่ก็จะเป็นซองสุ่มกำไลอันที่3นะคะทุกคน มันอาจจะได้ซ้ำกันก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อ่ะ ฉีกแล้วกัน ไม่ใช้กรรไกรและ โอ้ย อันสุดท้ายแล้วทุกคน ทึบ ทุกคน เขาได้แบบ secret ค่ะทุกคนดีใจมาก แล้วก็มีอีกอยู่นะทุกคน อะไรเนี่ย ดูด้าน ดูอะไรอะทุกคน ดูด้านหลังเหรอ ว้าวทุกคนดูด้านหลังได้ ด้านหลังอาจจะเป็น secret ก็ได้ ยินดีด้วยคุณได้ secret ค่ะทุกคน ว้าว สีดำจะเป็น secret ของแท้เลยค่ะทุกคน อันนี้เลยค่ะทุกคน มันน่ามั่นใจมากเลยจ้ะแม่ มั่นใจที่สุดในโลกเลย ทุกคน ทั้งหมดกำไรนี้นะคะ ทุกคนมีอยู่4ซอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะทุกคน และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะซองสุ่มให้ทุกคนดูอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย ดีใจมากได้ secret แล้วก็ได้ครบทุกตัวมากเลยค่ะทุกคน นี่เลย ได้ครบทุกตัวเลยค่ะทุกคน และบ๊ายบาย